วันนี้เราอยู่กับ Five Nights at Freddy's คือ ผมบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก Five Nights at Freddy's แต่ผมจะมาเล่าประวัติให้ดู คือ Five Nights at Freddy's เหมือนเป็น เกมสยองขวัญที่ เขาให้เรารับบทเป็นยามกะดึกเป็นยามที่อยู่ในร้านสวนสนุกพิซซ่าเป็นร้านพิซซ่าที่เด็กชอบเล่นเป็นร้าน Freddy Fazbear Pizza ซึ่งเราอยู่ในร้านนี้เราได้รับบทเป็นยามแล้วก็จะมี Phone Guy คอยอยู่ นะ ซึ่งมัน แบบมันตอนนี้มันดัง มากเลยครับทุกคนตอนนี้เป็น กลายเป็นหนังที่ดังเลย กลายเป็นเกมที่ดังจนแบบ เกมสมัยก่อนอยู่ดีๆมันกลายเป็นเกมดัง จนถึงปัจจุบันเลย แล้วผมก็ได้ข่าวว่าเขาจะสร้างเป็นหนังใน Netflix แล้วแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่สร้างแต่เขาจะสร้างเป็นภาพยนตร์แล้ว นะ คือเหมือนแบบมาดังเกินไงมันดังแล้วแล้วก็ เขาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้ว ก็ แค่นี้ครับ